เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นนิสสันนะครับนิสสันซันนี่นีโอ VIP ครับเครื่องเกียร์ดี สีสวยเงาฉ่ำเลย โฉม หน้าเทียนหน้าครับท้ายแตงโม สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ช่วงล่างแน่น สีสันเงาฉ่ำรอบคัน ไมล์เพียงแสนห้าเท่านั้นเอง ไมล์แท้ไมล์น้อยครับ รถปี สองพันห้า ไมล์แสนห้า เบาะหนังนะครับ เบาะหนังแท้โรงงาน เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า แผงประตูตัดลายไม้ด้วยครับ สวยหรู VIP สภาพดีสมบูรณ์พร้อมใช้ เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็นฉ่ำ ตะเข็บซอกมุมเดิมๆนะครับ บอดี้สวยไม่มีรอยชนหนัก น็อตไม่ขยับครับ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ห้องเครื่องสวยกิ๊บครับ กิ๊บกิ๊บทั้งภายนอกภายในเลยครับ สภาพดีมาก ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ราคาเปิดมาที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถปี สองพันห้า เดิมๆ ไม่เคยแก๊ส รถเจ้าของมือเดียวครับ ลำดับแรก มือเดียวป้ายแดง เล่มครบพร้อมโอน เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ